สมุนไพรรักษาผื่นคัน พร้อมแก้โรคสะเก็ดเงินด้วยของใกล้ตัว ผื่นคันตามผิวหนัง กลาก เกลื้อน หรือโรคสะเก็ดเงินที่เป็นอยู่ ลองรักษาอาการคันด้วยสมุนไพรใกล้ตัวกันดูนะคะ วิธีรักษาผื่นคันแบบไม่ต้องพึ่งยา ทราบไหมคะว่า อาการคันจากผื่นพิษลม ผื่นภูมิแพ้ หรืออาการจากโรคสะเก็ดเงิน เราสามารถบรรเทาอาการเบื้องต้นด้วยสมุนไพร 5 ชนิดนี้ ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อยาทาแก้ผื่นคันให้เปลืองเงินเลยทีเดียวค่ะ ลองมาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง 1. ขมิ้นชัน ขมิ้นมีสรรพคุณช่วยลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นกับผิวหนัง เพียงรับประทานขมิ้นชันวันละ 1 ช้อนชาเป็นประจำ ก็จะช่วยลดอาการผิวหนังอักเสบ 2. น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกมีไขมันโอเมก้า 3 ค่อนข้างสูง มีคุณสมบัติช่วยลดอาการอักเสบที่เกิดขึ้นกับผิวต่างๆได้ดี โดยนำน้ำมันมะกอกอุ่นๆ แล้วนำมาถูบริเวณที่คันหรือเป็นผื่น 3. เม็ดแฟลก เม็ดแฟลกเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 เช่นกัน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดและต้านการอักเสบที่เกิดกับผิวหนังได้ โดยควรรับประทานเม็ดแฟลกเป็นประจำวันละ 2-3 ช้อนชา 4. ว่านหางจระเข้ วุ้นของว่านหางจระเข้จัดเป็นสมุนไพรที่ช่วยต้านอาการอักเสบ และยังมีคุณสมบัติรักษาแผลแสบร้อนได้เป็นอย่างดี โดยนำวุ้นว่านหางจระเข้มาทาบริเวณที่คันตามผิวหนัง ทิ้งไว้สักพัก แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงิน หรือเป็นผื่นคันจากพิษลมก็ตาม เราสามารถรักษาอาการคันให้หายได้ง่ายๆตามนี้เลยนะคะ นับว่าเป็นวิธีรักษาผื่นคันอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องดูแลเองนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ และเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระดีๆจากวิดีโอของเรา อย่าลืมกดถูกใจหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ